สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ วันนี้เราจะมา test ยิงใส่ red dot นะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าไปยิงนกจะหากินจะโดนไหม <laughs> อันนี้ก็จะมาลองทดลองยิงให้ดูนะครับยิงนกมุมสูงครับว่าจะจะโดนไหมแต่ว่าตอนนี้ทดลองยิงเป้าระนาบก่อนนะครับ ก็ยิงสักทั้งนัดดูนะครับ ถ้าได้ดอทก็ยิงง่ายหน่อยนะครับ ครับ ยิงง่ายมากนะครับถ้าเป็น red dot ครับ ถ้าเราใครสนใจก็สามารถสั่ง สั่ง red dot ด้วยก็ได้นะครับ สำหรับหน้าไม้ตัวนี้จะเหมาะสำหรับยิงนกตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะจำลองการยิงนกตอนกลางคืนนะครับยิงนกระยะมุมสูงนะครับ อันนี้ตากล้องตามเลยครับ แล้วเราก็เดินมานะครับ หลังจากที่เราเดินมาสักครู่แล้วเราก็มาเจอนกอยู่ตรงยอดพร้าวนะครับ คุณเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเจอนกเราก็จะสอยมันมานะครับ อันนี้จำลอง สายล่า จำลองยิงนกจริงนะครับแต่เป็นนกปลอม แต่ก็ร่วงไปแล้วครับนกตัวนี้นะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับสำหรับหน้าไม้ S สาม ติด red dot นะครับ ตัวนี้สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อจะอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกโทรก็สามารถแอดไลน์ใต้ เบอร์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะจะให้ทำ คลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ